สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่ง การันตีโดย เอ็น พี อี อาร์ เอฟ รางวัลระดับโลก สี่ ปีซ้อน
เวียร์ เบลล่าควงคู่หวานออกสื่อยอมรับดูที่ดินสร้างเรือนหอ
เจนนี่ท้าเก้า เกริกพลกล้าสาบานพูดความจริงปมโกงค่าตัว
ผู้กำกับ Oliver Stone ชี้ฮอลลีวูดปีนี้เจ็บหนักเพราะหนังเลื่อนฉาย
TREASURE สร้างสถิติใหม่ให้ค่าย วาย จี ตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์
ขออนุญาตอวยพรครับให้พี่ๆนะครับผู้บริหารทุกท่านนะครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ทำงานทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็สมาชิกทุกๆคนของ True นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบเก้าอย่างมั่นคงคู่กับประเทศไทยตลอดไปครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
และก็ต้อนรับคุณผู้ชมทั้ง สาม แพลตฟอร์มของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง True Insight เอช ดี ทาง True for You รวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยครับผม
ใช่แล้วนะคะ ข่าวแรกเป็นประเด็นร้อนที่ต้องนำเสนอกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เรื่องราวของเจนนี่นะคะ หลังจากที่เธอได้มีการไลฟ์อธิบายอะไรไปต่างๆนานา แต่ก็มีหลักฐานเพิ่มเติมจากคนนอกนะคะ รวมถึงกระแสสังคมที่ต่อต้านเธอหาว่าทำนาบนหลังคน เรื่องราวเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ยังคงยืนยันในทางของตัวเองสำหรับเจนนี่รัชนกนะคะ หลังได้มีการไลฟ์ชี้แจงแต่ไม่เคลียร์จนเก้า เกริกพลต้องประกาศกลางสื่อวอนเจ้าของค่ายคนดังนะออกมาพูดความจริงสักที ด้านของเจนนี่ก็ใช่ว่าจะยอมนะคะ เธอรีบตอบโต้ผ่านรายการข่าวรายการหนึ่งว่าเธอไม่ได้โกงเงินใคร ส่วนเรื่องประเด็นเงินห้าร้อยบาท เจนนี่เล่าว่าเธอจำไม่ได้ว่าจ่ายเก้าไปเท่าไหร่ แต่ถ้าได้หลักหมื่นก็คงไม่จ่ายให้เขาเพียงห้าร้อยบาทแน่นอน พร้อม ท้าให้เก้าเนี่ยนะคะโชว์หลักฐานการโอนเงินด้วย
ในเรื่องของส่วนแบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ เจนนี่ยืนยันเช่นเดิมว่าให้ไม่ได้เพราะเก้าไม่ใช่ศิลปินในสังกัดส่วนเรื่องการเซ็นสัญญาที่ตนยื่นข้อเสนอนั้นเก้าก็ไม่ได้เซ็นประกอบกับตอนที่คุยกับเธอนั้นเนี่ยเธอกำลังจัดการเรื่องของเอกสารการจดทะเบียนค่ายเพลงเพียงแต่มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างด้านของกระแสศิลปินในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นมีการทยอยกันออกนั้นเธอก็เผยว่ามันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่จะเลือกทางเดินของตัวเองหากศิลปินไม่โอเคอยากไปรับงานเองก็ยินดีส่วนเรื่องยอดวิวขอสรุปสั้นๆว่าเวลาได้รับเงิน เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทลงทุนไป ห้าหมื่นแปดพัน บาทเหลือเงิน สามหมื่นสามพัน บาทหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเงิน เก้าพันเจ็ดร้อย บาทเธอให้น้อง หนึ่งหมื่น บาทซึ่ง หนึ่งหมื่น บาทนี้ถือว่าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จ่ายให้ศิลปินและทุกครั้งที่จ่ายก็มีหลักฐานชัดเจน
สุดท้ายนะคะเจ้าของค่ายดังก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำนาบนหลังคน ส่วนเรื่องการลบเพลงทาง YouTube เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเนี่ยเธอคงจะไม่ลบนะคะ เพราะการที่จะทำให้เพลงได้รับ สามร้อย ล้านยอดวิวเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าจะให้ฟ้องให้ลบเนี่ยเธอก็พร้อมจะสู้ถึงที่สุดเช่นกัน และฝากขอโทษไปยังทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางคุณหนุ่ม กรรชัยนะคะสำหรับคู่กรณีอย่างเก้าเกริกพลนั้นเจนนี่ก็เผยว่าพร้อมนัดสาบานต่อหน้าพระเพื่อให้แน่ชัดไปเลยว่าใครกันแน่ที่พูดไม่จริง มันก็ไม่จบเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าหลังจากที่คุณหนุ่ม กรรชัยก็แบบเอ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวผมต้องไปค้นหาหลักฐานสลิปการจ่ายตังค์ซึ่งมันก็มีออกมาเพิ่มเติมแล้วนะคะว่าจ่ายไปยอดรวมทั้งหมด
ใช่
หนึ่งหมื่น บาท
ใช่นะฮะแล้วเธอก็บอกว่าจำไม่ได้แบบนี้หลายคนก็เป็นกระแสตีกลับไปที่เธอว่าทำไมจ่ายเงินแล้วทำไมถึงจำไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
อืมค่ะ
ก็ต้องติดตามกันตอนต่อไป
ใช่ค่ะ
อาจากรุ่นเล็กนะครับมาต่อกันที่ดราม่าของรุ่นใหญ่กันบ้างเรียกว่าวงการเพลงตอนนี้เนี่ยโอ้โหมีแต่ข่าวดราม่าทีเดียวนะครับกับเสรีรุ่งสว่างนะครับออกมาบอกเลยนะครับว่าไม่อยากจะเชื่อว่าครูชลธีนั้นมีการแจ้งความละเมิดลิขสิทธิ์กับเขาครับ มีรายงานนะครับว่านักแต่งเพลงและศิลปินแห่งชาติชลธี ธารทองได้เดินทางไปที่สภ.เมืองลพบุรีเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีอาญากับเสรีรุ่งสว่างนักร้องลูกทุ่งชื่อดังและเป็นอดีตลูกศิษย์ของครูชลธีในนามเสรีเรคคอร์ดบริษัท เค ที Magic Line จำกัดกรณีละเมิดลิขสิทธิ์เพลงที่ตนเองนั้นแต่งเอาไว้
โดยครูชลธีเล่าว่าตนเองได้เดินทางมาที่จังหวัดลพบุรี ระหว่างอยู่ที่บ้านซึ่งเป็นบ้านพักของคนสนิทกันเนี่ยนะคะ ก็เปิดโทรศัพท์มือถือ เปิดดูช่อง YouTube ปรากฏก็เห็นคุณเสรีรุ่งสว่าง ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของตนเนี่ยนำเพลงที่ตนแต่งเอาไว้หลายเพลงเลย ไปดัดแปลงดนตรีและทำซ้ำส่งไปในในช่อง YouTube หลายบทเพลงนะคะ โดยเฉพาะเพลงที่ตนเองแต่งให้กับนักร้องดังในอดีตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงพบรักปากน้ำโพที่แต่งให้คุณสายันสัญญา ล่องเรือหารักที่แต่งให้ยอดรักสลักใจ แม้กระทั่งเพลงเทพธิดาผ้าสิ้น หนุ่มทุ่งกระโจมทอง คนกล่อมโลก Amazing สุพรรณ ร้องเพลงเพื่อแม่ที่ตนเองได้แต่งให้แก่เสรีรุ่งสว่างขับร้องจนโด่งดังเมื่อหลายปีก่อนนะคะ รวมทั้งเพลงอื่นๆอีกมากมายทำให้ตนในฐานะผู้แต่งเพลงและเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงดังกล่าวได้รับความเสียหาย จึงต้องเดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีอาญาพร้อมเรียกค่าเสียหายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ทางทีมข่าวนะครับก็ได้ติดต่อไปยังเสรีรุ่งสว่าง ซึ่งภรรยาเป็นคนให้ข้อมูลว่าทางเสรีก็รู้สึกงงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง ไม่คิดว่าครูชลธีจะแจ้งความกับตนจริงๆ จนกระทั่งมีคนนำคลิปข่าวมาให้ดู ตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อไปหาครูชลธี เพราะว่าอีกฝ่ายบอกว่าไม่ต้องโทรมา ต่อให้โทรมาก็ไม่รับ โดยเสรีจะทำการแถลงข่าวเรื่องราวทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ครับ ถ้ามองกันในแง่ของการนำเพลงไปใช้ให้เกิดผลประโยชน์ในด้านของตัวเงินเนี่ยผมว่ามันก็ก็เป็นไปได้ในการที่จะไปแจ้งความอะเนาะ
อืมแต่ต้องดูเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเจ้าของเพลงที่ถูกต้องเขาก็มีสิทธิ์ใช่ไหมคะว่าเขาจะอ่นุญาตให้คุณเอาไปรีมิกซ์ใหม่หรือเปล่าว่างั้นเถอะมา
อืม อืม ใช อืม ครับผม
มาติดตามเรื่องราวของพิษโควิด สิบเก้า นะคะคุณปอย ตรีชฎาที่เรียกได้ว่าโกอินเตอร์ไปโด่งดังที่ฮ่องกงตอนนี้งานก็เลื่อนไปแบบยาวๆเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่ารับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แบบเต็มๆนะคะ ปอย ตรีชฎายกเลิกงานอีเวนต์ในไทยไปทั้งหมดเลยเพราะห่วงเรื่องของสุขภาพ นอกจากนี้งานที่ฮ่องกงก็ถูกเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ แต่ไม่มีผลกระทบกับสัญญาอย่างแน่นอน
กุมภาเป็นต้นมาเนี่ยปอยยังไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศเลย แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเขาก็เขาก็พูดว่าตอนตอนในช่วงแรก ๆ ที่มันเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นเนี่ย เราก็เข้าใจว่ามันจะเป็นสถานการณ์ระยะสั้นอาจจะหนึ่งเดือนสองเดือน ตอนนั้นก็กำหนดถ่ายใหม่เนี่ยก็คือเดือนเมษายน แต่ว่าในวันเนี้ยวันนี้เดือนสิงหาคมวันวัน เอ่อเป็นการเลื่อนโดยยังไม่มีกำหนดเลยค่ะใช่เพราะว่านักแสดงหลาย ๆ คนในในภาพยนตร์ของปอยเนี่ย มาจากหลายประเทศ จริง ๆ ตอนนี้สัญญาอะไรที่งานค้างเนี่ยมันทุกคนทุกคนก็เดินทางไม่ได้ทุกคนเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ปอยคนเดียว ก็เลยทำให้ทุกๆคนเนี่ยเหมือนกับมีความเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ
ในต่างประเทศกังวลไหมว่ากระแสเรายังอยู่แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นระยะยาวมากเลย
โห ปอยต้องพูดอย่างนี้ว่าตอนนี้ในต่างประเทศอะ ทุกเหมือนกับทุกคนน่ะเอ่ออยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ฉะนั้นน่ะมันไม่มันไม่ได้มีว่าว่าใครยังได้ทำงาน หรือใครที่หยุดทำทำงานนะคะ ทุกคนหยุดเท่ากัน งานที่เราเห็นกันนะคะ นอกจากจะเป็นการแบบทำในวงเล็กๆเท่านั้น หรือว่าจะเป็นงานเก่าที่มารีรันเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องความกังวลไม่มีเลย
นอกจากนี้ปอยก็ยังบอกด้วยนะครับว่าเธอกำลังสนใจในเรื่องของการตัดต่อพันธุกรรมจนไปลงเรียนเก็บหน่วยกิตอีกด้วยแล้วครับ
ตอนนี้ปอยกำปอยเพิ่งเอ่อ regis เข้าไปเรียนเอ่อใน สาขานะคะพันธุกรรมศาสตร์ พันธุกรรมโมเลกุลสาขาพันธุกรรมศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์อะค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นปริญญานะคะแต่ว่าเป็นเหมือนกับเก็บหน่วยกิตเพื่อสะสมให้เป็นปริญญาโท ของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนตรง
เพราะว่าตอนนั้นปอยได้เรียนเอ่อเรียนออนไลน์ที่ได้ใบ cert ของ Neuroscience มาแล้วปรากฏว่าก็ได้ปรึกษากับทางอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยว่าจะทำยังไงดีที่เราอยากเรียนแบบจริงจังขึ้นแบบเก็บหน่วยกิตได้อย่างเงี้ยค่ะก็อาจารย์ก็แนะนำว่าให้เรียน Molecular Genetics ค่ะ
โอ้โห สวยและเก่ง
ใช่ครับ
อืม
เอามากันที่วงการภาพยนตร์ในฮอลลีวูดกันบ้างนะครับ เรียกได้ว่าผู้กำกับคนนี้เนี่ยถึงกับออกมาบ่นเลยทีเดียวนะครับ Oliver Stone เขาบอกว่าวงการฮอลลีวูดนั้นเนี่ยจะต้องเจ็บหนักต่อไปแน่ๆนะครับ เพราะว่าถูกเลื่อนจากพิษโควิด สิบเก้า ครับ ผู้กำกับรุ่นเก่า Oliver Stone เจ้าของผลงานหนังสุดคลาสสิกหลาย ๆ เรื่องอย่าง Wall Street Born on the fourth of July เจ เอฟ เค และอีกหลายเรื่อง ได้แสดงความเห็นว่าอาชีพนักทำหนังของเขาคงจะต้องจบลงอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าตัวเองเป็นนักทำหนังหน้าใหม่และมีผลงานหนังที่จะเข้าฉายในปีนี้ เนื่องจากหนังแทบทุกเรื่องในปีนี้ไม่ถูกเลื่อนฉายถูกเลื่อนฉายไปนะครับอย่างไม่มีกำหนด โดยบางเรื่องก็ถูกยกเลิกการเข้าฉายไปก่อนเลยด้วยส่วนหนังที่เข้าฉายบางเรื่องก็มีจำนวนผู้ชมอยู่เพียงแค่หยิบมือเดียวเท่านั้น เพราะว่าโรงหนังในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็เปิดให้บริการน้อยมาก อันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ
Oliver Stone บอกว่าสำหรับคนทำงานศิลปะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทำหนังที่กว่าจะถ่ายทำเสร็จสิ้นลงได้แต่ละเรื่องเนี่ยทุกคนเขาก็เหนื่อยกันจนเลือดตาแทบกระเด็นนะคะแต่การที่หนังกลับถูกเลื่อนฉายออกไปเรื่อยๆอย่างไม่มีกำหนดแบบนี้ถือเป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวดมากส่วนสถานการณ์ของหนังฟอร์มยักษ์ในฮอลลีวูดตอนนี้มีอยู่หลายเรื่องนะคะที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกโดยส่วนมากจะถูกเลื่อนเพื่อไปเข้าฉายในช่วงปลายปีหน้าเลยส่วน Oliver Stone นะคะก็แสดงความเห็นเพิ่มเติมว่าการเลื่อนฉายหนังในตอนนี้ได้กลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ของฮอลลีวูดไปแล้วซึ่งมันส่งผลกระทบอย่างมากไล่มาตั้งแต่ค่ายหนังผู้ผลิตไปจนถึงทีมงานในทุกๆตำแหน่งในกองถ่ายหนังเลยทีเดียวซึ่งถ้าหากว่าสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ Oliver Stone มองว่าอุตสาหกรรมฮอลลีวูดนั้นอาจจะประสบกับปัญหาทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยประสบมาอย่างแน่นอน
ก็เห็นใจเลยนะครับจะถ่ายทำก็การรวมตัวกันก็อาจจะทำได้ยากด้วยคือมันแบบผลกระทบวงกว้างไปหมดเลยอะเนาะ
จะฉายก็อ้าวเดี๋ยวไม่คุ้มทุนใช่ไหมคะ
ใช
อย่างมู่หลานเนี่ยเลื่อนไปจน
่
ไม่รู้เลยนะคะ
ไม่รู้เมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
ก็อดทนกันนะคะในช่วงนี้กาดอย่าตกเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งพวกเราก็กาดไม่ตกกันมานานแล้ว
ใช่ครับ
มาค่ะ เรื่องเกาหลีกันบ้างนะคะบอยแบนด์น้องใหม่โอ้เขาบอกว่ายังไม่ได้ทำการโปรโมทโหมโรงอะไรแต่อย่างใด แต่รู้สึกว่าฐานแฟนคลับนี่แน่นมากเลย พวกเขาคือวงที่มีชื่อว่า TREASURE ค่ะ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เดบิวต์เลยด้วยซ้ำ แต่ TREASURE Boy Group วงใหม่ล่าสุดของค่าย YG Entertainment ก็สร้างสถิติใหม่น่าทึ่งให้กับทางค่ายและวงการ K-pop ได้สำเร็จค่ะ ล่าสุดทาง วาย จี ก็เผยว่าเดบิวต์ซิงเกิลเพลง The First Step Chapter วัน ของวง TREASURE สามารถสร้างสถิติยอดขายแบบ Pre-order มากกว่า หนึ่งแสน ก๊อปปี้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้น
สถิตินี้นะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่น่าพอใจมากๆเลยสำหรับวงหน้าใหม่ที่ยังไม่ได้มีการเดบิวต์แบบเป็นทางการครับแต่ด้วยกลยุทธ์การโปรโมทของวงของทั้งค่าย วาย จี เนี่ยก็สามารถทำให้ TREASURE เป็นบอยกรุ๊ปที่ได้รับการจับตามองมาโดยตลอดส่งผลให้ยอดขาย Pre-order Debut Single เพลงแรกของวง TREASURE กลายเป็นเพลงของศิลปินหน้าใหม่ที่มียอดขาย Pre-order สูงสุดเท่าที่ วาย จี นั้นเคยมีมาเลยทั้งนี้เป็นเพราะว่าแฟนเพลงต่างก็รอที่จะฟังเพลงเปิดตัวของวง TREASURE มานานแล้วครับ
TREASURE นะคะเป็นบอยกรุ๊ปที่มีสมาชิกจำนวนมากถึง หนึ่ง โหลหรือ สิบสอง คนค่ะ มีการฟอร์มวงมาจากรายการ วาย จี Treasure Box โดย TREASURE จะเป็นศิลปินกลุ่มวงแรกของทาง วาย จี นะคะ ต่อจาก Blackpink ที่มีการเดบิวต์ไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว โดยวง TREASURE นั้นจะเดบิวต์อย่างเป็นทางการวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ มีเยอะให้เลือกชอบเลย
ใช่แล้วเรียกได้ว่าฐานแฟนคลับน่าจะแน่นทีเดียวเนาะ
เออ ครบทุกรสชาติที่คุณต้องการนะคะ
เดี๋ยวไปเบรกกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับข่าวดีของคุณแจมชรัฐานะครับบอกว่ามี plan ว่าจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มมีนาคมปีหน้าครับ กลับมาอยู่กันต่อในเบรกนี้นะครับมาติดตามข่าวดีของสาวคนนี้กันบ้างคุณแจมชรัฐานะครับเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีเพราะว่ามีนาคมปีหน้าพร้อมแต่งงานกับแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังมีข่าวดี อีกคนแล้วนะครับสำหรับสาวๆบ้านอิมาราพรอย่างนักร้องสาวฝาแฝดแจมชรัฐาครับที่มีภาพหวานๆที่แฟนหนุ่มมีการขอแต่งงานออกมาให้หลายคนนั้นได้ร่วมยินดีกันไปแล้วล่าสุดแจมเผยกับทีมข่าวถึงงานวันนั้นว่าไม่ได้มีการเซอร์ไพรส์อะไรเพราะเป็นการมานั่งพูดคุยกันของสองครอบครัวพร้อมกับพูดติดตลกว่าจริงๆแล้วเธอต่างเธอต่างหากเนี่ยที่เป็นฝ่ายไปขอฝ่ายชายซะเองครับ
จริงๆแล้วต้องเรียกว่าแจมเป็นคนขอแต่งงานมากกว่านะคะ เพราะว่า เราเป็นคนขอเขาแต่งงานค่ะ <laughs> เป็นผู้หญิงพูดก่อน <laughs> จริงๆแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นการเซอร์ไพรส์ค่ะ เพราะว่าเราก็คุยกันแล้วนะคะสองคนค่ะสำหรับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ เขาก็ดีใจค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วรอบๆตัวแจมก็มีหลายคนแต่งงานกันไปแล้วที่เป็นเพื่อนๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็มีถามเหมือนกันค่ะว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็คบกับแฟนมานานแล้วค่ะ มีแผนไหมคะว่าจะแต่งพร้อมเนยไหม อันนี้คงไม่แต่งพร้อมกันนะคะ แต่ว่ามีหลายคนบอกมาว่าแบบทักมาเยอะเหมือนกันว่า เอ้ย แบบทำไมไม่แต่งพร้อมๆกันเลย แต่คิดว่าคงไม่ได้นะคะ เพราะว่าแขกน่าจะเยอะเกินไปนะคะสำหรับฝั่งเนยนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับสถานที่แบบเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีดูดูบ้างแล้วค่ะ แล้วก็กำลังดูเลิกกันนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้เป็นช่วงตอนมีนาปีหน้านะคะ ก็เดี๋ยวยังไงจะบอกรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ
อ่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ อีกคู่หนึ่งที่มีแววว่าน่าจะเป็นคู่นี้แหละคู่แท้ที่จะลงเอยด้วยกันมีการไปดูสถานที่สร้างเรือนหอแล้วสำหรับคู่ของเวียและเบลล่าค่ะ ตั้งแต่ทำ vlog มาก็มีหวานใจอย่างนางเอกเบลล่าราณีนี่แหละเป็นตากล้องส่วนตัวให้นะคะ พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะ ก็ล่าสุดมีการออกงานคู่กันนักข่าวเลยถามเรื่องงานแต่งงาน ว่าโอ้โหหวานขนาดนี้มีวางแผนกันบ้างหรือยัง ทั้งคู่ก็บอกว่าตอนนี้ happy กับทุกอย่างนะ ต่างคนต่างเก็บเงิน ตอนนี้ก็มีการดูที่ดินบางส่วน เก็บเอาไว้จะสร้างเป็นเรือนหอแล้วล่ะค่ะ ถ้าจะแต่งจริงๆตอนไหนตอนนั้นก็รอลุ้นแล้วกันนะ
เหมือนอย่างที่ผมเคยบอกไปตลอดอ่ะก็คือเรื่องพวกเนี้ยมันไปแบบ มันไปรีบหรือไป ตั้งเวลาว่าแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่อย่างเงี้ย เราคิดว่าเราเป็นไปตามธรรมชาติแต่ว่าในระหว่างเนี้ยคือเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็พยายามแบบ หาความสุขที่มันอยู่ตรงกลางแล้วก็เหมือนคอยช่วยเหลือกัน support กันในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องงานซึ่ง มันเป็น มันมันเป็นสิ่งที่เราผูกพันแล้วก็แล้วก็สนุกแล้วก็รักในอนาคตจะแบบ ยังไงก็ ตอนนั้นน่ะไว้ว่ากันแต่ณตอนเนี้ยผมก็เก็บตังค์ไว้ก่อนครับ
ทุกวันเนี้ยเบลมีความสุขเบลมีความสุขกับทุกอย่างเบลมีความสุขกับทั้งการทำงานหรือว่าแม้ว่าแบบเออแบบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรายังไม่ได้แบบเหมือนกับแบบ strict ว่าว่าว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเอาพูดแบบ จริงๆอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะฮะ คือ จริงๆไม่หรอกครับผมผมว่ารอทุกอย่างมากกว่าแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ชอบเข้าไปดู ไอ จี ของเพื่อนๆเราที่แบบ ที่แบบเขามีแต่งงแต่งงานเขาอะไรเงี้ยแต่ไปดูมันก็แบบ ก็มานั่งดูมันก็น่ารักดีครับแต่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนเรายังไม่ได้แบบ พุ่งพุ่งประเด็นไปในเรื่องว่าแบบเราจะต้องแบบ แต่งงานกันเมื่อไหร่หรือว่าอะไรเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้คือ ก็มีแบบวางแผนในเรื่องของการ ของการทำงานว่าเราจะแบบรับงานยังไงบ้างสองคือเราวางแผนเรื่องของ ของการแบบเริ่มออม เริ่มอะไรพวกเนี้ย
โอ้ ก็เป็นทิศทางที่ด
ใช่นะนี่คือเขามาแถลงข่าวแบบให้นักข่าวแบบว่าในฐานะของพรีเซนเตอร์แต่ว่าทำไมผมคิดไปไกลว่าแบบว่า
ี ค่ะ
<laughs> เป็นงานแถลงข่าวแต่งงานยังไงไม่รู้
ฉากฉากสีขาวได้อารมณ์
ใช่ฮะ เอามาถึงคู่นี้กันบ้างนะครับเรียกว่าหวานไม่แพ้กันเลยนะครับกับคุณกั้งกรณ์นะครับตอนนี้ก็ออกมายอมรับแล้วนะครับว่าตัวเองนั้นเนี่ยกำลังคบกับสาวที่ชื่อสมายอยู่ครับ เปิดตัวหวานเลยทีเดียวนะครับกั้งกรณ์ยอมรับว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับสไมล์ ภาลฎาอยู่ครับโดยทั้งคู่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในละครแล้วก็ค่อยๆปลูกต้นรักมาแบบเนียนๆไม่กลัวว่าจะมีแฟนคลับแอนตี้เพราะเชื่อว่าทุกคนนั้นเข้าใจส่วนชื่อเรียกสถานะตอนนี้ก็คือให้เป็นคนพิเศษไปก่อนครับ
คนพิเศษฮะ
ตัดตัดสินใจว่าจะเปิดตัวตอนไหน
อ่าจริงๆอ่ะผมอ่ะไม่เคยตัดสินใจว่าจะเปิดตอนไหน แต่มันเป็น feel ว่าถ้าวันไหนเรารู้สึก หรือวันไหนเรารู้สึกว่าอยากจะมี moment ดีๆน่ารักเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยโพสต์ในวันเกิดของน้องเขาไปอ่าที่ผ่านมาเดือนกุมภาครับผมก็เลยก็เลยทุกคนได้น่าจะได้เห็นกันตอนนั้นมากกว่าแฟนคลับเราเขาจริงๆอ่ะ เอ่อผมกับแฟนคลับเนี่ยคืออยู่มาเกือบหก หกปีกว่าแล้วจะเจ็ดปีแล้ว เพราะฉะนั้นคือเขาจะค่อนข้างเข้าใจ nature ของเรา แล้วก็รู้ว่าเราเป็นคนที่คิดมาแล้ว หลาย ๆ อย่างก็เป็นคนที่เหมือนแล้วเรา take care แฟนคลับเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิมแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่า คือเรากล้าพูดว่าเรา take care คุณได้ดีเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจ
เขาไม่ได้มีอาเขาไม่ได้มีอาการห่วงเราแบบว่าไม่อยากให้เราแบบมีคนนู้นคนนี้ไหมคะ
ไม่มีนะครับถ้าถ้าอาการอ่ะไม่มีแต่ว่าผมผมมองว่าการที่เรามีคนพิเศษเข้ามาในชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับครอบครัวอะไรก็ตามอ่ะอ่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการที่เรา
หลายๆคนเจ
take care เสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิม
เขาไม่ได้มีมาบ่นๆกับเราใช่ไหมว่าอุ๊ยกลัวกระแส Anti จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
น้องเจอ inbox มาด่าบ้างหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี อันนี้คือความโชคดีมาก ใช่ ไม่มี ไม่มีฮะ คือเขาเขามีพูดแหละว่าเอ้ยจะเจอไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยด้วยด้วย ด้วยอ่าแฟนคลับเดอะสตาร์ด้วยกันมา เพราะว่าน้องก็เป็นเดอะสตาร์เหมือนกัน แล้วก็จะเข้าใจเรื่อง system แฟนคลับอยู่แล้วไงฮะ คือก็มาเป็นความโชคดีด้วยที่น้องเขาเข้าใจ
และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรายการ Entertainment Day ของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารนะครับทาง True Visions ของเราได้นะครับ แอดไลน์ได้เลยผ่านทาง ไลน์ at truevisions หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ได้เลยครับรวมถึงเราก็มี Facebook รวมถึง YouTube ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ติชมมานะคะ อีเมลอยู่ข้างล่างนี้ ฝากแอปพลิเคชัน True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษไว้ด้วยนะคะ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วต้องขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะ สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ